พร้อมกลับมารับงานอีกครั้ง บอล เชิญยิ้มตรวจโควิดครั้งสุดท้ายเตรียมตัวกลับมารับงานหลังน้าค่อมเสีย ต้องบอกเลยว่าใกล้กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้ว เมื่อล่าสุดตลกชื่อดังอย่างหนุ่มบอล เชิญยิ้ม ได้เข้าตรวจโควิดครั้งสุดท้ายหลังเตรียมตัวกลับมารับงาน หลังน้าค่อมเสียชีวิตครบ1เดือน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เมื่อน้าค่อมชวนชื่นเสียชีวิตเพราะโรคโควิด -19 ซึ่งบอล เชิญยิ้มนั้นก็โดนชาวเน็ตตั้งคำถามว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากบอลเป็นคนนำเชื้อมาให้ใช่หรือไม่ ซึ่งบอล เชิญยิ้มได้ให้สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอลว่าไม่มีใครอยากหยิบยื่นความตายให้คนที่เรารัก ถ้าชาติหน้าเกิดมาได้อยากจะขอเป็นลูกของพ่อค่อมจริงๆ ทุกอย่างมันเร็วจนรับไม่ได้ เราก็เสียใจเราทำอะไรไม่ได้ต้องกักตัวในช่วงวินาทีสุดท้ายพ่อค่อมยิ่งเห็นภาพยิ่งหดหู่ใจ อยากเอาอัฐิพ่อค่อมมาทำพิธี อยากทำให้แกได้บุญเยอะที่สุด ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับเรา ผมไม่มีเวลาไปโทษอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปล่อยวาง ผมไม่ได้ต้องการทำให้ภาพให้ตัวเองดูดีให้ใครคิดยังไง ผมจะไม่ต่อเถียงใคร ผมตั้งใจทำให้พ่อทุกอย่างพอ ต่อมาก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับหนุ่มบอล เชิญยิ้มที่โพสต์อินสตาแกรมขณะจัดพิธีทำบุญครั้งใหญ่ให้กับน้าค่อมชวนชื่น หลังจากไปใกล้ครบ1เดือน โดยงานนี้บอล เชิญยิ้มก็ได้ปล่อยชีวิตโคกระบือ วันวิสาขบูชาจำนวน3ตัวเพื่อเป็นสิริมงคลให้ครอบครัว และได้ทำบุญทักษิณานุปทานพร้อมกับถวายสังฆทานให้กับพ่อค่อม และต้องบอกเลยว่าใกล้กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้ว เมื่อล่าสุดตลกชื่อดังอย่างหนุ่มบอล เชิญยิ้มได้เข้าตรวจโควิดครั้งสุดท้าย หลังเตรียมตัวกลับมารับงานหลังน้าค่อมเสียชีวิตครบ1เดือน ซึ่งบอล เชิญยิ้มนั้นก็ได้กล่าวระบุข้อความว่าพร้อมดูแค่หน้าก็เจอกันเร็วๆนี้